รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณลานระพีนะครับคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับตอนนี้ผมกำลังรอเพื่อนอีกสามคนนะครับเรามีภารกิจที่จะต้องมา รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการรับรู้เรื่องของสื่อและสารสนเทศอย่างสร้างสรรค์นะครับของเพื่อนๆวันนี้เราจะได้รู้นะครับว่าสื่อและสารสนเทศอย่างสร้างสรรค์และก็การป้องกันการคุกคามทางการใช้สื่อนะครับจะมีวิธีการยังไงบ้างแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยครับมีความรู้และเข้าใจยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับ ก่อนที่เราจะมาพบกับแขกรับเชิญทั้งสามท่านนะครับเราลองมาพูดคุยกันก่อนนะครับว่า จากการที่ผมได้สำรวจ การใช้สื่อสังคมออนไลน์ของเพื่อนๆนะครับซึ่งสื่อส่วนใหญ่ที่เพื่อนๆใช้ก็คือ Facebook นะครับซึ่ง ผมก็ได้มีการ ใช้แพลตฟอร์ม Google Form นะครับก็สำรวจข้อมูลของเพื่อนในห้องเรียนนี่แหละครับได้สำรวจมาทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คนนะครับก็ได้ ข้อมูลว่าเพื่อนๆทั้ง ยี่สิบเจ็ด คนนั้นนะครับ รู้จักและใช้งาน Facebook ครับ คำถามที่สองนะครับผมได้ถามไปว่าคุณนะครับเริ่มใช้งาน Facebook ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ เพื่อนๆใช้งาน Facebook กันตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ จากแบบสอบถามนะครับเพื่อนๆส่วนใหญ่นี่ครับก็จะใช้ Facebook ครั้งแรกกันตั้งแต่ตอนอายุประมาณ สิบ หรือ สิบเอ็ด ปีนะครับ ส่วนผมเนี่ยครับใช้ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม นะครับ ผมก็ได้ถามต่อนะครับว่า คุณใช้ Facebook นี่ครับส่วนใหญ่เพื่ออะไรนะครับเพื่อนๆก็ตอบกันมาหลากหลายเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะตอบว่าเพื่อเป็นช่องทางในการสื่อสารนะครับ คำถามสุดท้ายนะครับผมก็ได้ถามไปว่าคุณใช้งาน Facebook วันละกี่ชั่วโมงนะครับก็ตอบกันมาหลากหลายนะครับมีมากกว่าสี่ชั่วโมงด้วยนะครับซึ่งผมก็มากกว่าสิบชั่วโมงนะครับแล้วก็มี น้อยกว่าหรือเจ็ดชั่วโมงเป็นคีย์หลักครับ เหยื่อเรารายแรกมาแล้วนะครับ สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ผมนายธนทิพย์ ภิญโญธรรมโนทัยครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะครับ
ครับ
ปกติใช้งาน Facebook วันละกี่ชั่วโมงครับ
ส่วนตัวของผมใช้วันหนึ่งประมาณสัก สิบ ชั่วโมงนะครับ
สิบชั่วโมงเนี่ยครับใช้ทำอะไรบ้างครับ
ส่วนมากก็จะแบบแชตข้อความกับเพื่อน หรือว่าดูวิดีโอเฮฮาต่าง ๆ ครับ
ก็คือใช้งานปกติทั่วไปนะครับ
ครับผม
แล้วเคยเจอภัยคุกคามเหมือน Facebook บ้างไหมครับ
มันก็มีนะครับแบบ อ่า โฆษณาแบบลามกอนาจาร หรือว่าแบบ hack เฟซเพื่อโกงเงิน อะไรอย่างเงี้ย ต่าง ๆ ครับ
อ๋อครับแล้วมีวิธีการแก้ไขปัญหายังไงบ้างครับ
ก็แบบอย่าไปเชื่อถืออะไรที่แบบมันไม่แน่นอนนะครับ แบบว่าการซื้อของเราต้องดูแบบรีวิวอะไรที่ว่ามันแน่ชัดก่อนอะครับ
ก็คือพยายามศึกษาข้อมูลให้ทั่วถึงนะครับ
ครับ
โอเคครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณครับ
ผู้โชคดีคนที่สองมาแล้วนะครับ สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐวัตร บัวเหนี่ยวครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะครับ
ครับ
ปกติเนี่ยครับเอ่อใช้ เฟซบุ๊กวันละกี่ชั่วโมงได้ครับ
สิบสอง ชั่วโมงครับ
ก็คือใช้ เฟซบุ๊กประมาณ สิบสอง ชั่วโมงนะครับใช้ทำอะไรบ้างอะครับ
ครับ ก็เอาไว้เล่นพิมพ์แชตหาเพื่อนอะไรแบบนี้ครับ
ก็คือใช้ฟีเจอร์ทั่วๆไปนะครับ
ครับ
แล้วเวลาใช้ เฟซบุ๊กนี้เคยเจอเอ่อภัยคุกคามหรืออะไรที่มันไม่ปลอดภัยไหมครับ
เคยเจอครับ ก็อย่างเช่น อ่า เอาไว้หลอกเอาเงินแบบ อะไรแบบนี้ครับ
ก็คือเข้ารหัสคนอื่นแล้วก็ไปหลอกเอาเงินเขาประมาณนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
พอจะมีวิธีการป้องกันไหมครับ
ก็ควรที่จะตั้งรหัสที่ซับซ้อนให้รัดกุมอะไรแบบนี้ครับ
คือตั้งรหัสผ่านที่มันดูซับซ้อนเอ่อรัดกุมหน่อยหนึ่งจะได้เข้าถึงยากใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
อ่าผมอนุศาสน์บุญแก้วครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะครับ
ได้ครับ
ปกติเล่น เฟซบุ๊กไหมครับ
เล่นครับเล่น
แล้วเล่น เฟซบุ๊กเนี่ยวันละกี่ชั่วโมงได้
สิบสิบถึงสิบเอ็ดชั่วโมงครับ
ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ
ครับ
เล่นทำอะไรบ้างครับ
เอ่อก็พิมพ์แชทดูคลิปอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อ ก็คือเล่นทั่วๆไปนะครับ
ครับ
แล้วเคยเจอภัยคุกคามบ้างไหมครับ
ก็เคยเจอนะครับแบบพวกอ่าลามกอนาจารนะครับ
ก็คือพวกสื่อลามกอนาจารนะครับ
ใช่ครับ
แล้วพอจะมีวิธีป้องกันยังไงครับ
เออก็แค่ไม่ต้องไปแชร์ไม่ต้องสนใจเลยครับ
ก็คือ
เลื่อนผ่านนะครับ
ไม่ต้องไปสนใจอะไรของมันไม่ต้องไลค์ไม่ต้องแชร์
ครับ ครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ก็จบลงมาแล้วนะครับสำหรับการลงพื้นที่สัมภาษณ์กลุ่มผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์ สิ่งสำคัญที่สุดที่ผมอยากจะฝากบอกทุกคนนะครับ คือขอให้ทุกคนมีสติในการตัดสินใจเลือกใช้สื่อสารสนเทศ แล้วเราจะใช้สื่ออย่างปลอดภัยครับ